นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญวันนี้ จะเป็นเรื่องของนางเง็กครับ นางเง็กนี่เกิดมาในตระกูลพ่อค้าวานิช ทางบ้านเปิดร้านขายสุราทั้งไทยทั้งเทศ บุหรี่ไทยแล้วก็บุหรี่นอก ปกติธรรมเนียมคนจีนพ้นทะเลชอบลูกผู้ชาย เพราะว่าสืบตระกูลต่อจากพ่อแม่ได้ส่วนลูกผู้หญิงไม่ค่อยโปรด ด้วยวันหน้าเติบโตขึ้นมามีครอบครัวไปแล้ว ลูกก็จะไป สืบเชื้อสายให้ตระกูลอื่น ธรรมเนียมที่ว่านี่คนจีนพ้นทะเลรุ่นแรกที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำกินบนผืนแผ่นดินไทย ต่างก็อบรมทายาทของตัวให้ถือมั่นไว้เจริญรอยตามบรรพบุรุษ ผลแห่งการยึดถือธรรมเนียมที่ว่านี้ก็เป็นเหตุให้นางเง็ก เผชิญกับเรื่องแย่ๆตั้งแต่ยังแบเบาะ นางเง็กเป็นลูกคนที่ห้าเป็นผู้หญิง ซึ่งสร้างความผิดหวังให้เตี่ย ประจวบกับตอนนั้นมีญาติเตี่ยคนหนึ่งที่มีลูกยากก็มาขอไปเลี้ยงเป็นลูก เตี่ยก็เลยอนุญาตโดยไม่ลังเล จากวัยแบเบาะถึง3 ขวบก็อยู่ดีมีความสุขจนกระทั่งพ่อแม่บุญธรรมมีลูกเป็นของตนเอง ซึ่งเป็นลูกที่คำพังเพยโบราณเขาเรียกลูกอิจฉา ลูกอิจฉานี่เป็นเพศชายน่ารักน่าชัง พ่อแม่บุญธรรมก็ทุ่มเทความรักให้ ส่วนนางเง็กก็กลายเป็นส่วนเกินของตระกูลจิกหัวใช้สอยเหมือนทาสในเรือนเบี้ย ทั้งที่นางเง็กก็ยังเด็กไม่รู้ประสีประสา โตอีกหน่อยถึงวัยเรียนพ่อแม่บุญธรรมก็ประวิงเวลาเหมือนกับไม่อยากส่งเสีย รอจนโตอายุตั้ง8 ขวบถึงให้ไปเรียนชั้นประถมกลายเป็นเด็กโข่งในห้องเรียน การไปโรงเรียนทุกเช้าเต็มไปด้วยอุปสรรคต้องช่วยทำโน่นทำนี่ในบ้านถึง8 โมงเช้าทุกวัน นางเง็กถึงได้ไปโรงเรียนไม่ทันเข้าแถวเคารพธงชาติสักครั้ง เข้าห้องเรียนก็ตอนครูเริ่มทำการสอนแล้ว ตลอดช่วงเวลาที่เรียนชั้นประถม นางเง็กสร้างประวัติการไปสายครบทุกวัน โดนครูทำโทษปีหนึ่งหลายหน ครูก็เค้นถามหลายครั้งว่าทำไมขยันมาสายนักนางเง็กก็หุบปากเงียบไม่มีคำตอบให้ครู ที่ไม่ตอบก็เพราะไม่กล้าป้ายความผิดให้ใครมิฉะนั้นก็จะโดนทางบ้านเฆี่ยนตี จะหันหน้าไปปรับทุกข์ก็ไม่มีผู้ใดที่จะให้ระบายความคับแค้น ตอนนั้นการศึกษาภาคบังคับอยู่ที่ประถม4นางเง็กได้เรียนถึงประถมปลายก็ถือว่าโชคดีแล้ว จากนั้นก็ออกมาช่วยทำงานที่ร้านของพ่อบุญธรรมฟรีๆโดยไม่มีเงินเดือนสักบาท มีแต่ที่อยู่ที่กินไม่เคยมีเงินติดกระเป๋า ส่วนพ่อแม่ตัวจริงดูเหมือนจะลืมสนิทว่าเคยมีนางเง็กเป็นลูก เดชบุญที่โตเป็นสาววัยรุ่นแล้วรูปร่างหน้าตาดีมีข้าราชการวัย40เศษๆมาติดพัน เตี่ยบุญธรรมได้รับการทาบทามสู่ขอครั้งเดียว ขอสินสอดทองมั่นได้ตามที่เรียกร้องก็ยกนางเง็กให้ข้าราชการคนนั้นทันที เท่ากับนางเง็กแต่งงานอยู่กินกับคนที่ไม่ใช่ชายที่ชอบอายุห่างกันเกือบ30ปี แล้วที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือสามีทำงานอยู่ต่างจังหวัด นางเง็กอยู่โยงเฝ้าบ้านตามลำพังดูแลบ้านช่องคนเดียว ทำหน้าที่เหมือนทั้งคนใช้แล้วก็เมียในคนคนเดียวกัน สามีนางเง็กคนนี้ขี้หึงมากห้ามเด็ดขาดไม่ให้พูดคุยติดต่อกับผู้ชายอื่น ถ้ารู้หรือว่าแค่สงสัยว่าแอบคุยกับใครเนี่ยจะทุบตีสั่งสอนอย่างรุนแรง สร้างความเก็บกดให้นางไม่ต่างกับอยู่บ้านพ่อแม่บุญธรรม ระหว่างดูแลบ้านคนเดียวก็มีเรื่องที่นางเง็กต้องเก็บกดอีกเพราะว่าบ้านที่อยู่ติดกัน พ่อแม่ไปทำงานต่างประเทศลูกชายอยู่เฝ้าบ้านชวนเพื่อนวัยรุ่นมามั่วสุมเสพยาบ้า เช้าตรู่เพิ่งจะ7 โมงเศษวัยรุ่นในชุดนักศึกษาก็มาถึงบ้านหลังนั้นเหมือนกับคนขยันเรียนรีบมาโรงเรียนทีเดียว มาถึงใหม่ๆ ผู้หญิงเรียบร้อยเหนียมอายดีไม่มีปัญหา แต่พอตกถึงตอนสายมาเสพยาบ้ากันแล้วมั่วสุมกับผู้ชาย แถมเปิดหน้าต่างระบายอากาศด้วยหลายคนเรียกร้องนางแง็กให้ไปร่วมทำกิจกรรมแก้เหงา เพราะหน้าตาดีแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวนางแง็กก็เลยต้องปิดบ้านหลบหน้านักศึกษาที่เมายาบ้า เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีวันหยุดบางทีมีหนุ่มๆปีนรั้วบ้านมาเคาะประตูเรียก เดชบุญเพื่อนบ้านที่นิสัยดีเป็นนายทหารให้พลทหารมาช่วยไล่เรื่องถึงสงบลงได้ แต่เพื่อนบ้านอื่นๆเขามองนางเง็กในแง่ลบ หาว่านางเง็กนี่เย่อหยิ่งถือตัวไม่ยอมคบใคร หลายคนที่เคยมากดกริ่งแจกซองผ้าป่ากฐิน ครั้นนางเง็กใส่ซองให้อย่างมาก20 บาทก็ถูกด่าลับหลังว่าใจแคบ ไม่มีใครรู้หรอกว่าสามีให้เงินใช้อย่างจำกัดป้องกันเมียไปเที่ยวนอกบ้านไปคบหากับผู้ชาย ตลอดเวลาที่ผ่านไปดูประหนึ่งอยู่ในโลกคนเดียวไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ต้องเก็บไว้ในใจ เวลาดีใจไม่มีใครมาช่วยเป็นปลื้มเสียใจก็ไม่มีคนซับน้ำตาให้ ไอ้เรื่องโทรไประบายความกลัดกลุ้มกับพ่อแม่บุญธรรมนี่ฝันเอาเองยังง่ายกว่า เท่าที่กล้ำกลืนฝืนมีชีวิตอยู่ได้เรื่อยมาก็เพราะในบ้านมีหนังสือธรรมะให้เปิดอ่านนี่เอง เวลาจิตใจห่อเหี่ยวถามตัวเองว่าทำเวรทำกรรมอะไรมาชีวิตถึงได้เป็นอย่างนี้ เมื่อได้อ่านหนังสือธรรมะแล้วจิตใจจะสงบเย็นไม่ร้อนรุ่มอย่างน้อยก็ชั่วคราว ความสุขที่นานทีปีหนจะเกิดขึ้นสักครั้งก็คือตอนที่สามีกลับจากทำงานที่ต่างจังหวัด พาไปดูหนังแล้วก็กินข้าวนอกบ้าน ได้เห็นผู้คนในสังคมคนเมืองเขาสนุกสนานเฮฮาหัวเราะต่อกระซิก เห็นแล้วก็กลับห่อเหี่ยวหมดอาลัยตายอยากเพราะว่ามันทำให้ย้อนนึกถึงตัวเองที่อ้างว้างเดียวดาย และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือชายหูชายตามองความสนุกอะไรไม่ได้ สามีที่แก่กว่า30 ปีนี่จะโกรธจัด หาว่ามองให้ท่าผู้ชายอยากจะมีผัวหนุ่มๆจนตัวสั่นนี่ออกไปไหนหรือไม่ไปก็เลยมีค่าเท่ากัน การพักผ่อนที่ใช่สำหรับนางเง็กเคยเกิดขึ้นหนเดียวตอนสามีพาไปเที่ยวชมน้ำตกต่างจังหวัด ไปช่วงกลางฤดูฝนแทบจะไม่มีคนไปเที่ยว นั่งอยู่ในเพิงขายไก่ย่างส้มตำมองน้ำตกที่อยู่ไกลๆพอเป็นสุขบ้าง แต่เรื่องจะให้ผลัดผ้าลงไปเล่นน้ำในสามีห้ามเด็ดขาดเกรงจะมีผู้ชายมาแอบดู เป็นอาหารตา นักเที่ยวน้ำตกวันนั้นมีเพียง2 คนก็คือนางเง็กกับสามีเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่รู้สึกพิศวงก็คือเรื่องโชคลาภตลอดชีวิตตั้งแต่จำความได้ไม่เคยมีลาภจรให้ดีอกดีใจสักที ไม่เคยมีใครให้ของขวัญวันเกิดวันปีใหม่ลอตเตอรี่ซึ่งนานๆจะซื้อสักใบก็ไม่มี แม้แต่จะเฉี่ยวรางวัลเลขท้าย มีแต่เงินที่เก็บออมเอาไว้ถูกหยิบยืมไปจนหมดกระเป๋า ไอ้ตอนยืมก็พูดจาไพเราะทุกอย่างถึงเวลาทวงถามกลับด่าทอเสียหายทำนองอีโหด นึกแล้วว่าคนอย่างกูจะขี้โกงถ้าทวงถามอย่างนี้ก็ดีแล้วเอาไว้ชาติหน้ากูถึงจะใช้ให้ว่างั้น ด่ากันขนาดนั้นทั้งที่คนยืมเคยรู้จักสนิทกันดี ไม่งั้นจะนำเงินออมด้วยความลำบากมาให้ยืมได้ยังไง ตอนมีลูกคนแรกก็นึกว่าลูกคงจะเป็นคนมีบุญมาเกิดสร้างความสุขความสบายใจให้แม่ ปรากฏว่าฟูมฟักเลี้ยงดูจนเดินได้พูดได้ลูกกลับไปรักคุณยายข้างบ้าน ไปเรียกแกว่าแม่อย่างสนิทปากแต่เรียกแม่ตัวจริงว่ายายซิม อย่างที่สามีชอบเรียกนางเง็กแบบนั้น เรียกยายซิม ดีอยู่หน่อยตรงที่วัยรุ่นเสพยาข้างบ้านโดนตำรวจกวาดล้างไปหมดแล้ว ไม่งั้นลูกคนโตอาจจะไปรักเคารพนักเสพยาก็เป็นได้ ลูกคนรองก็ร้องไห้โยเยราวกับเป็นโรคจิตชอบร้องไห้ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะลูกคนรองซึ่งเป็นผู้หญิงลืมตาตื่นเมื่อไหร่จะร้องไห้กินนม กินอิ่มแล้วก็ร้องหาแม่ทั้งวันร้องเสียงดังลั่นจนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาโมโหเพราะหนวกหู การร้องไห้ของลูกคนนี้เริ่มตั้งแต่แบเบาะยันอายุ 6-7 ขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล กว่าจะเลิกโยเยก็ตอนจบอนุบาลเรียนประถม ตลอดเวลาอันยาวนานนั้นนางเง็กซึ่งเก็บกดอยู่แล้วถึงกับประสาทกิน ต้องกินยาระงับประสาทที่หมอจัดให้ มีอยู่คราวหนึ่งโดนสามีกลด่าไอ้เรื่องกินยาระงับประสาทเพราะไปฟ้องสามีเรื่องลูกๆปรากฏว่าเขากลับเข้าข้างลูก กล่าวหานางเง็กต่างๆนานาอาทิเช่นขี้เกียจสันหลังยาว เอาแต่สบายใส่ตัวลูกร้องไห้อยากกินนมก็กลัวจะเสียสวย ไปซื้อนมผงมาชงให้ลูกจะทำสวยเอาไว้ล่อผู้ชายใช่ไหม พอนางเง็กเถียงก็โดนตบตี กล่าวหาอีกว่าเอาความจริงมาพูดนี่ถ้าจะอายแล้วสิอย่าให้จับได้ว่าแอบสวมเขาให้ผัวรู้เมื่อไหร่ตายทั้งคู่ไม่เชื่อลองดู ทุกอย่างที่ประดังกันเข้ามาตอนนั้นทำร้ายประสาทความรู้สึกของนางเง็กอย่างหนักหนา เหลือที่นางจะทนรับสภาพไหวก็ตัดสินใจคิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พอตัวซื้อยานอนหลับอย่างแรงกินเข้าไปหลายสิบเม็ด ระหว่างฤทธิ์ยากำเริบนอนน้ำลายฟูมปากสามีกลับมาบ้านทันเวลารีบพาไปส่งโรงพยาบาลให้หมอช่วยล้างท้อง ปรากฏว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือดสดๆสีแดงฉาน ฟื้นจากความตายได้อย่างเฉียดฉิวทีเดียว หลังจากนั้นเป็นต้นมาสามีก็เริ่มเอาใจดีขึ้นไม่พูดจาให้ร้ายมากเหมือนแต่ก่อน ประกอบกับสามีปลดเกษียณกินบำนาญแล้วได้อยู่บ้านเห็นหน้ากันทั้งวันทั้งคืน ไอ้เรื่องหวาดระแวงกลัวเมียนอกใจก็เลยบรรเทาลงกว่าครึ่งค่อน หมายความว่าถ้าไม่มีอะไรมาทำให้เอะใจก็จะไม่ระแวง ผิดกับยังตอนไม่ปลดเกษียณที่สามีชอบจินตนาการเอาเอง ว่าเมียสวมเขาให้ ข้อดีของการอยู่บ้านด้วยกันก็คือมีโอกาสนั่งหารือกันลูกๆก็โตแล้ว แต่เมียยังไม่แก่อายุเพิ่งจะ30เศษจะลงทุนทำอะไรดีเพื่อจะหาลำไพ่เข้าบ้าน บำนาญจะได้เก็บไว้ส่งเสียลูกไปเมืองนอก นางเง็กเกิดมาในแวดวงคนค้าคนขายจำได้ว่าเตี่ยตัวจริงในขายสุราและบุหรี่กำไรดี เพราะคนไทยนิยมกันมาก เตี่ยหัวการค้าคอยตรวจตลาดดูว่าที่อื่นเขาขายกันยังไงราคาเท่าไหร่ แล้วก็มาลดลงราคาที่ร้านลง5 บาท 10 บาท แค่นี้นักดื่มก็แห่มาซื้อสุราบุหรี่ที่ร้านเตี่ยเช้าจรดกลางคืน สามีได้ฟังอย่างนั้นก็เห็นดีด้วยลงทุนซื้อตึกแถวหนึ่งคูหา มีสุราบุหรี่แล้วก็อาหารเสริมจากบริษัทขายตรงวาง จำหน่ายสองคนตายายไปนั่งขายของอยู่ที่ร้านเช้าถึงกลางคืน มีรายได้ดีพอสมควรมีเงินเหลือเข้าบัญชีไม่ต้องไปเบิกเงินบำนาญมาใช้ นึกว่าความสบายใจเกิดขึ้นเวลานี้ก็ยังไม่สาย แต่ที่ไหนได้ลูกชายคนโตดันติดการพนัน ชอบเล่นพนันบอลเป็นชีวิตจิตใจพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านก็เปิดโอกาสให้ลูกเอากุญแจตู้เซฟไปทำกุญแจสำรองอีกชุดหนึ่ง พอรับสายตาพ่อแม่ก็เปิดตู้เซฟหยิบฉวยแก้วแหวนเงินทองไปเล่นพนันบอล กว่านางเง็กจะเปิดตู้เซฟรู้ก็เหลือแต่ตู้ว่างเปล่าทำเอาเป็นลมล้มพับอยู่หน้าตู้เซฟนั่นแหละ และใช่แต่เท่านั้นลูกชายคนโตที่กลัวความผิดหายหน้าไปจากบ้าน พ่อแม่ยังไม่ทันติดตามจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์มาข่มขู่ บอกว่าลูกคนโตเนี่ยติดหนี้โต๊ะบอล 7-8 แสนเวลานี้หนีหน้าเหมือนอยากคดโกง ถ้าไม่อยากเห็นลูกโดนอุ้มไปนั่งยางแล้วก็จงเสนอหน้ามาช่วยเคลียร์ว่างั้น แผนกทวงหนี้ยังแวะไปพบถึงร้านขายสุราบุหรี่นี่เพื่อยื่นคำขาดว่า เตือนดีๆอีก2 หนแล้วยังทำทองไม่รู้ร้อนครั้งนี้จะมาเตือนเป็นหนสุดท้ายนะ มันรู้แล้วว่าลูกคนโตนะแอบไปกบดานที่ไหน ถ้าไม่รีบเคลียร์เงินให้โต๊ะบอลภายใน3 วัน จงรอฟังข่าวลูกถูกนั่งยางให้ดี กลัวลูกจะโดนฆ่าตายก็เลยยอมเคลียร์หนี้ให้ลูก แต่ก็ต้องตกใจยิ่งขึ้นเมื่อหนี้เพิ่มขึ้นเป็น1 ล้านบาท มันว่าไอ้ที่เกินจำนวนนี้ก็คือค่าเหนื่อยที่แผนกทวงหนี้ควรจะได้รับ ก็ต้องตกลงด้วยการยอมจ่ายเพื่อความปลอดภัยของลูก แล้วก็ฝากแผนกทวงหนี้ไปบอกลูกว่าผิดพลั้งอะไรไปตอนนี้ทางบ้านให้อภัยหมดแล้วขอให้รีบกลับมาโดยด่วน ในที่สุดลูกก็กลับมาจริงๆถึงเสียเงินไปก้อนใหญ่แต่ก็โล่งอกที่ได้ฟาดเคราะห์ แต่ยังไม่ทันจะโล่งใจวันหนึ่งได้ข่าวไม่สู้ดีมีคนข้างบ้านเห็นลูกสาวที่เพิ่งอายุ 13-14 กำลังริอ่านเสพยาที่บ้านเพื่อน ความตกใจครั้งนี้ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตเพราะจำได้ไม่เคยลืมสมัยที่ตัวเองเพิ่งอยู่กินกับสามีใหม่ๆบ้านติดกันมีวัยรุ่นเสพยาเป็นก๊วน มีวัยรุ่นหญิงมากหน้าหลายตาเวลาเดินเข้ากวนดูดีมีค่าอยู่ในชุดนักศึกษา อายุก็แค่ 16-17 ปี แต่พอหายเงียบก็ไปเสพยาบ้าพักเดียวจากเด็กน่ารักดูดีมีอนาคตก็เปลี่ยนเป็นสาวร่านผู้ชาย แต่ละวันก็เสียตัวให้ผู้ชายถึง 2-3 คนเป็นอย่างน้อย ข่าวลูกสาวริเสพยาเป็นข่าวร้ายสุดขีด หัวอกแม่ไม่มีข่าวร้ายอะไรที่จะสำคัญไปกว่าลูกกำลังจะเสียสาว ท่ามกลางความอกสั่นขวัญหายก็นึกได้ว่าหมู่นี้เข้าวัดทำบุญอยู่เสมอ รู้มาว่ามีหลวงพ่อผู้แก่กล้าในทางธรรมจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ นางเง็กก็มองไม่เห็นใครเป็นที่พึ่งก็เลยมาพึ่งธรรมะจากหลวงพ่อ หลังจากอธิบายขยายความเป็นมาให้หลวงพ่อสดับรับฟังความทุกข์ท่านก็เมตตาแนะทางสว่างให้ พอสรุปเป็นใจความได้ว่า การค้าสิ่งใดก็ตามมาโยม ถ้าสิ่งนั้นมอมเมาสติมนุษย์แปลว่าการค้านั้นทำขึ้นเพื่อทำลายความเป็นมนุษย์ให้สูญสิ้นไป สุรานี่ก็แปลว่าเหล้าดื่มแล้วจิตใจที่เคยดีอยู่ก็จะวิปริต พอวิปริตแล้วก็ย่อมกล้าที่จะฆ่าสัตว์ เมื่อฆ่าสัตว์จนคุ้นชินก็ย่อมกล้าฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ไม่เคยลักทรัพย์ก็กล้าลักขโมย ไม่เคยฉุดคร่าข่มขืนพอเมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้า ยิ่งเรื่องพูดโกหกพกลมนี่ก็ยิ่งทำได้สะดวกพระพุทธองค์จึงตรัสห้ามไม่ให้ดื่มสุรายาเมา รวมทั้งห้ามไม่ให้ค้าขายสุราด้วย เตี่ยตัวจริงของนางเง็กนะค้าขายเหล้าบุหรี่จนพอมีอันจะกิน เวรกรรมอะไรจะตามสนองเตี่ยบ้างก็ไม่รู้เพราะนางเง็กไม่ได้เล่า แต่สำหรับนางเง็กก็คือลูก ลูกก็คือทายาทกรรมของพ่อแม่ถ้าไม่เชื่อก็หันไปดูภาษิตจีน ว่าหนี้ของพ่อแม่ลูกจะต้องชดใช้ ซึ่งปราชญ์จีนว่าไว้ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ผลแห่งกรรมที่มอมเมามนุษย์ก็เลยสืบเนื่องมาถึงนางเง็ก อำนาจกรรมดลใจให้เตี่ยทำเรื่องวิปริตยกลูกตัวเองให้เป็นลูกบุญธรรมคนอื่น คนอื่นที่ไหนเขาจะรักเอ็นดูลูกเลี้ยงด้วยใจจริง นางเง็กเนี่ยต้องตกที่นั่งลำบากเรียนไม่สูงความรู้แค่หางอึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โตเป็นสาวก็ถูกเสือกสายให้ไปอยู่กับสามีแก่ก็ต้องยอมไปโดยดี นึกว่าจะมีความสุขก็ต้องเผชิญกับขุมนรกข้างบ้าน ส่วนในบ้านก็เจอพายุหึงของสามีอีก มีลูกนึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นลูกก็เอาแต่สร้างความเดือดร้อนให้ ลงท้ายได้ประกอบอาชีพค้าขายนึกว่าสบายแล้วลูกทั้งสองก็สร้างความหวั่นวิตกให้อีก ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะสิ่งของที่เคยวางขายเป็นของต้องห้ามก็คือเหล้าบุหรี่ ของสองอย่างนี้เปรียบเสมือนไฟกำลังจะมอดดับอยู่รำมะร่อแล้วก็อุตส่าห์หาน้ำมันไปราดในกองไฟให้มันคุโชนขึ้นมาอีก ถ้ารักการค้าการขายก็จงค้าอย่างอื่นเลิกขายสิ่งมอมเมาเด็ดขาดแล้วอะไรอะไรก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเอง ปรากฏว่านางแง็กเชื่อหลวงพ่อแต่สามีไม่เชื่อ ยังคงเปิดร้านขายสุราเช่นเดิมนางแง็กทำได้อย่างเดียวก็คือผ่อนหนักให้เป็นเบา ทุกครั้งที่ขายเหล้านี่จะเตือนสติคนซื้อว่าอย่าดื่มให้เมามากนัก แต่ก็เตือนเขาทุกครั้งไม่ได้ได้แต่เตือนคนซื้อหน้าใหม่ไปเรื่อยๆครั้งสุดท้ายนางเง็กก็แวะมาเรียนให้หลวงพ่อท่านทราบอย่างนี้แล้วเงียบหายไปไม่มาอีกเลยไม่รู้ว่าจะผจญกรรมอะไรต่อไปในการข้างหน้าล่ะครับ มาคุยกันถึงเรื่องบาปเรื่องกรรมกันหน่อยท่านผู้ฟัง ชีวิตของคุณปากานี่ได้รับความลำบากมาตั้งแต่เกิดแกมักจะคิดอย่างนั้นมาเสมอ เพราะว่าตั้งแต่พ่อกับแม่แยกทางกันชีวิตของแกก็ไม่เคยได้รับความสุขเลย ยิ่งเมื่อแม่มาได้สามีใหม่หลังจากที่เลิกกับพ่อได้เพียง2 ปี แกก็ยิ่งหาความสุขไม่ได้แล้วก็มักจะคิดอยู่เสมอว่าที่เราไม่มีความสุขในชีวิตนี้ก็เพราะการกระทำของแม่นั่นเอง ความคิดเช่นนี้ก็ติดอยู่ในความรู้สึกของแกมาตั้งแต่ตอนที่พ่อกับแม่แยกทางกันใหม่ๆก็เลยทำให้แกต่อต้านแม่มาโดยตลอดทำตัวเป็นลูกอกตัญญูมาตั้งแต่เด็กไม่เคยเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ เพราะคิดอยู่อย่างเดียวว่าแม่จากพ่อมาก็เพราะเห็นแก่ความสุขส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่แม่มาอยู่กินกับสามีใหม่ด้วยแล้วมันยิ่งทำให้แกรู้สึกเกลียดแม่หนักเข้าไปอีก ตอนนั้นแกยังไม่รู้จักชีวิตว่าที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงคิดอยู่อย่างเดียวว่าแม่น่ะเห็นแก่ตัว ดังนั้นไม่ว่าแม่จะอบรมสั่งสอนให้แกประพฤติปฏิบัติตัวไปในทิศทางไหน แกก็มักจะต่อต้านและก็กระทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแม่ต้องการโดยไม่คำนึงแม้แต่น้อยว่าผลแห่งการกระทำนั้นมันจะทำให้แกได้พบกับอะไรบ้าง พกาเรียนหนังสือจบแค่ชั้นม.3 ไม่ยอมที่จะเรียนต่อแม้ว่าแม่จะพยายามเกลี้ยกล่อมหรือว่าโน้มน้าวอย่างไรก็ตาม แม่บอกว่าต้องการให้แกได้ร่ำเรียนสูงๆ ชีวิตนี่จะได้ไม่ต้องลำบาก อย่างแม่แต่ว่าแกกลับหัวเราะเยาะหยันในใจว่า สิ่งที่แม่พูดออกมานั้นแน่ใจหรือเปล่าว่าพูดออกมาด้วยความหวังดีอย่างแท้จริง ในเมื่อแกไม่ยอมเรียนหนังสือในภาคปกติ แม่ก็อุตส่าห์พยายามเคี่ยวเข็นให้ไปเรียนวิชาชีพเพื่อจะได้มีอาชีพติดตัว แต่ว่าแกกลับมองว่าการที่แม่อยากจะส่งให้แกไปเรียนโน่นเรียนนี่ ก็เพราะว่าแม่ต้องการให้แกนะมีปัญญาหาเลี้ยงตัวเองได้จะได้ไปจากชีวิตของแก ของแม่สักที เพราะว่าการที่มีแกอยู่ร่วมชายคารังแต่จะทำให้ครอบครัวใหม่สามีใหม่และลูกคนใหม่ ของแม่เนี่ยหมดความสุขซะมากกว่า พกาก็ต่อต้านแม่มาตลอดเวลาโดยที่แม่ไม่เคยท้อถอยที่เอาใจใส่กับแกเลย คนเราเมื่อความคิดมันเป็นอย่างนั้นมันก็ยากที่จะเปลี่ยนให้เป็นอื่นไปได้พกาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้แม่เจ็บช้ำ ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่นอนตาไม่หลับหมดความสุขอย่างเช่นที่แกหมดสิ้นมานับตั้งแต่แม่แยกทางกับพ่อ การเติบโตขึ้นมาอย่างเด็กมีปัญหาก็ทำให้พกาใจแตกโดยง่ายเพราะฉะนั้นแกก็มีสามีตั้งแต่อายุยังน้อยโดยไม่ได้แต่งงาน มีลูกตั้งแต่อายุยังไม่ถึง20 ปี เมื่อแยกออกมาอยู่กินกับสามีแกถึงได้รับรู้รสชาติของชีวิตเป็นครั้งแรก ซึ่งบทเริ่มต้นตรงนี้เองที่ทำให้แกต้องผจญกรรมอันหนักหน่วงสะท้อนผลบาปที่ได้เคยทำกับแม่มาโดยตลอด ผกาคลอดลูกได้เพียงไม่ถึงเดือนก็ต้องออกไปทำงาน ซื้อผักมาขายที่ตลาดอาชีพอย่างอื่นก็ทำไม่เป็นเพราะเรียนมาน้อย ชีวิตก็เต็มไปด้วยความลำบากแสนเข็ญ ต่อมาพอลูกคนแรกโตหน่อยแกก็เปลี่ยนอาชีพไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง ซึ่งจะต้องเดินทางไปตามสถานที่ก่อสร้างต่างๆช่วงนี้เองที่แกตั้งท้องลูกคนที่สอง แต่ก็เกิดปัญหาที่ไม่เคยคาดคิดขึ้น เมื่อสามีบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกคนที่สองจะเป็นลูกของเขา เพราะว่าระยะหลังนี่ผกากับสามีต้องอยู่ค่อนข้างห่างไกลกันนานๆก็จะได้กลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง ผกานี่ไม่เคยคิดทรยศต่อสามีเมื่อถูกเขาดูแคลนอย่างนี้ก็ทนไม่ได้ เกิดปากเสียงกันขึ้นจนในที่สุดต้องแยกทางกันทั้งที่ผกาก็ไม่เคยคิดจะให้ครอบครัวต้องมามีสภาพเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ผกาประสบเป็นเคราะห์กรรมอันดับต้นๆเท่านั้น แต่มันก็ทำให้แกนึกถึงแม่ตอนที่แยกทางกับพ่อ บางทีแม่คงอาจจะผจญกับปัญหาใหญ่หลวงอย่างที่แกเผชิญอยู่อย่างนี้นี่ละมั้งที่ทำให้แม่ตัดสินใจแยกทางกับพ่อ ก็ทำให้แกขาดพ่อแล้วก็ชีวิตหมดความสุข แต่ว่าขณะนั้นผกาไม่เข้าใจในชีวิตก็เลยได้แต่เกลียดแม่แล้วก็ต่อต้านแม่มาโดยตลอด พอมาเจอเข้ากับตัวเองถึงได้เข้าใจว่าไม่มีแม่คนไหนอยากจะให้ลูกของตัวขาดพ่อ เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนั้น ผกาก็จำใจต้องแยกทางกับสามีคนแรกโดยเขาเป็นฝ่ายเอาลูกไปเลี้ยงเอง แล้วก็พยายามปิดกั้นความสัมพันธ์ระหว่างแกกับลูกสาวคนแรกอันเป็นความทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสของผู้เป็นแม่ ซึ่งแกก็เพิ่งจะซาบซึ้งได้ตัวเองเป็นครั้งแรก ต่อมาผกาก็ได้พบกับสามีคนที่สอง เขาไม่รังเกียจที่จะรับเป็นพ่อเด็กผกาก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับเขาเพราะหลงเชื่อว่าเขาเป็นคนดี แต่แล้วมันก็กลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะนอกจากสามีคนที่สองจะยากจนถึงขนาดที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว เขายังไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดเขาติดกัญชาติดเหล้าบุหรี่การพนัน สร้างความเดือดร้อนให้กับผกาบ่อยๆอีกทั้งยังเป็นคนขี้เกียจทำมาหากิน พอผกามีเงินเข้ามาบ้างก็ถูกเขาผลาญหมด ตอนหลังเขาไปก่อคดีลักทรัพย์เพื่อหาเงินไปเสพยาก็ถูกตำรวจจับ และถูกจำคุก ชีวิตของผกาก็หลุดพ้นออกมาจากเงื้อมมืออันสุดแสนโสมมของเขามาได้ ในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผกาต้องมาผจญกรรมกับสามีขี้ยาคนที่สองนี้ เป็นช่วงที่แกคิดถึงแม่มากที่สุดเพราะว่าแม่คงจะต้องเหน็ดเหนื่อยจนแทบขาดใจเช่นเดียวกัน สำหรับการดิ้นรนขวนขวายหารายได้มาเลี้ยงลูกตัวเล็กๆที่กำลังเติบโตขึ้นมาทุกขณะจิต มันก็เลยทำให้ผกาได้สำนึกบาปที่เคยโกรธเกลียดผู้เป็นแม่ของตัวเอง ทั้งที่ท่านก็แสดงออกถึงความรักความเมตตามาโดยตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นกับผกานั้นมันคงเป็นเวรกรรมที่แกได้เคยกระทำไว้ต่อแม่บังเกิดเกล้าของตนเอง เป็นบาป ที่แกเคยทำให้แม่ผู้มีพระคุณล้นฟ้าต้องถึงกับน้ำตานองหน้า กับการประพฤติตัวเยี่ยงศัตรูของแกเมื่อครั้งอดีต ผกาใช้ชีวิตอยู่กับลูกคนที่สองประมาณปีเศษก็หันเหชีวิตมาทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะนั้นผกาอายุได้23ปี ก็มีผู้รับเหมาคนหนึ่งมาสนใจในตัวผกา โดยเขาบอกว่ายินดีที่จะช่วยเหลือให้มีชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ด้วยการส่งเสียให้ผกาได้ไปเรียนทำผมเพื่อจะได้เปิดร้านเป็นของตนเอง แกก็ตัดสินใจอยู่กินกับเขาโดยมีลูกคนที่สอง ของ ผกาเนี่ยอยู่ร่วมด้วยแต่ก็เหมือนกับเวรกรรมที่แกก่อไว้มันยังไม่หมดสิ้น เพราะว่าแกอยู่กินกับผู้รับเหมาคนนี้ได้เพียง8 เดือนเมียของเขาก็ตามมาพบ เรื่องจึงแดงออกมาว่าเขานั้นมีเมียมีลูกอยู่แล้ว ผกาเองเมื่อทราบอย่างนั้นก็ไม่คิดที่จะแย่งเข้ามาจากครอบครัวลูกเมียเพราะกลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมที่จะต้อง ชดใช้กันไม่รู้จักจบสิ้น ก็ตัดสินใจเดินจากมาทั้งที่ใจหนึ่งก็ยังนึกเสียดายเพราะเขาก็ถือได้ว่าเป็นคนดีสำหรับชีวิตแกคนหนึ่ง บางครั้งผกาเคยคิดอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าทนรับภาระหนี้กรรมต่อไปไม่ไหวแล้ว มันรู้สึกโดดเดี่ยวเพียงลำพังในโลก เหนื่อยกับการใช้ชีวิตที่ไม่เคยพบความสุขที่แท้จริงเลยสักครั้งหนึ่ง ก็เลยคิดหาทางออกด้วยความตายแต่เมื่อเห็นหน้าลูกแล้วก็ไม่สามารถจะทำได้ จึงต้องทนตั้งหน้ารับกรรมที่เคยก่อไว้จนกว่าจะสิ้นสุดไปและมันก็คงจะต้องมีสักวันหนึ่ง ผกาพยายามหันหน้าเข้าหาวัดเพื่อให้ได้รับความชุ่มฉ่ำในจิตใจบ้าง หัดสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ที่แกอาจจะเคยล่วงละเมิดโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแม่ของตัวเอง ผกาหันกลับไปหาท่านกลับไปกราบขอขมาลาโทษที่เคยได้ทำในสิ่งที่ทำให้ท่านเกิดความทุกข์โศกภายในจิตใจ ซึ่งท่านก็ปลื้มปิติต่อการสำนึกบาปของลูกแล้วก็ยินดีต่อการกลับมาสู่อ้อมกอดของท่านอีกครั้งหนึ่ง เกือบ20 ปีเต็มๆที่ผกากับแม่เป็นเหมือนเพียงคนที่ไม่เคยรู้จักกัน เพราะว่า ผกามีจิตอคติต่อผู้ให้กำเนิดนึกว่าท่านเป็นต้นเหตุแห่งความสูญสิ้นความสุขทั้งหลาย ไม่เคยรู้คุณค่าน้ำนมแม่จนกระทั่งเมื่อเวรกรรมย้อนกลับ ทำให้แกได้ประสบเคราะห์กรรมต่างๆนานาจึงได้สำนึกแล้วก็รู้ซึ้งถึงหัวอกของผู้เป็นแม่ว่าแท้จริงแล้วมีความรักต่อลูกมากมายแค่ไหน แม้ว่าแม่จะให้อภัยแก่ผกาได้ทุกอย่างแต่ว่าบาปกรรมที่แกเคยได้ทำต่อท่านนั้นมันคงยังไม่หมดสิ้นลงไปง่ายๆเพราะการกระทำตัวเป็นลูกเนรคุณนั้นเป็นบาปมหันต์ยิ่งกับผู้ที่เนรคุณเนี่ยเป็นผู้บังเกิดเกล้าด้วยแล้ว ยิ่งเป็นบาปหนักผกาก็เลยต้องรับกรรมที่ตัวได้กระทำไว้อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะครับ เรื่องของผกานี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดได้เรื่องหนึ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าผลบาปผลกรรมนั้นเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงครับท่านผู้ฟัง